ครับอุบลราชธานีครับ จิตอาสาสร้างห้องน้ำให้ผู้ยากไร้สร้างรอยยิ้มอบอุ่นใจด้วยฝ่ายปกครองนะครับ ที่ผ่านมาครับอยู่บ้านเลขที่หกสิบห้าหมู่สิบบ้านโนนบอนตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นาย กันตพล สุขสงครับนายอำเภอวารินชำราบ พร้อมด้วยจิตอาสาตำบลบุ่งหวาย เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบสถานีตำรวจภูธรห้วยขยุงที่ดินอำเภอวารินชำราบพัฒนาการอำเภอวารินชำราบปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบุ่งหวายองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งหวายสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน ได้ออกไปปฏิบัติงานนะครับสร้างห้องน้ำให้กับนางจันบุตรดาพงษ์เจ้าของบ้าน เนื่องจากว่าห้องน้ำเก่ามันชำรุดทรุดโทรมผุพังแล้วก็มีการขยายโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างรอยยิ้มอบอุ่นให้กับฝ่ายปกครองสร้างความมั่นคงด้านการปกครองในท้องที่มีหน่วยงานราชการไปเยี่ยมไปยามมันก็ดีใจแล้วเนาะภายใต้การอำนวยการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในเทื่อนี้ สำหรับโครงการดังกล่าวครับเป็นการดำเนินการเยี่ยมให้กำลังใจประเมินครอบครัวผู้ยากไร้ ครอบครัวผู้ยากจนและการวิเคราะห์ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้รับการแก้ไขแบบพุ่งเป้าตรงๆเลยครับให้ได้เกิดผลเป็นรูปธรรมภายใต้การอำนวยการของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นทั้งนี้ครับการสร้างห้องน้ำในเทื่อนี้ใส่งบประมาณในการสร้างเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โอ้พอดีเลยครับพอดีเลยนะครับ สำหรับท่านที่ อยากไปเพิ่มเติมนะครับเวลาเพิ่นออกไปงานไปการหนังสือก็อย่าลืมครับอยากไปบริจาคนั่นบริจาคนี่เขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ครับผม สิได้เมื่อนี้จาแล้วครับคุณแม่เป็นจังไหนก็อย่าลืมครับบ้านนี่บ้านเฮาอุบลราชธานีขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนแล้วครับมาเบิ่งงานแห่เทียนนะครับเด้อปีนี้รับรองยิ่งใหญ่อลังการหลายๆครับได้หยังกินครับข้าวเช้าก็ขอให้แซ่บๆก็แล้วกันครับลงให้ลงหน้าเดินทางขอให้ตลอดปลอดภัยทางทีมงานสิเดลาจากสกอนมื้ออื่นพอกันใหม่โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ